สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักสรรพคุณของธูปฤาษีนะคะ ต้นธูปฤาษีนะคะ บางท้องที่ก็อาจจะเรียกแตกต่างกันไปนะคะ ก็อย่างเช่น ชื่อว่ากกช้าง กกธูป ปรือหญ้ากกช้างหญ้าปรือ หรือว่าหญ้าสลาบหลวงนะคะ ต้นธูปฤาษีนี่นะคะ จะมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ทวีปยุโรปแล้วก็อเมริกาค่ะ ซึ่งต้นธูปฤาษีได้จัดว่าเป็นพืชล้มลุกที่มีอายุหลายปีค่ะ ปลูกง่ายขยายพันธุ์โดยเมล็ดนะคะ เจริญเติบโตในที่ชุ่มน้ำก็อย่างเช่น ตามหนองน้ำต่างๆนะคะ เราก็จะเห็นต้นธูปฤาษีนี่แหละค่ะ ขึ้นอยู่เต็มเลยใช่ไหมคะ ต้นธูปฤาษีก็ถือว่าเป็นวัชพืชที่แปลกอีกชนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าลักษณะของมันไปคล้ายกับธูปนั่นเองค่ะ และดอกนี่แหละค่ะ ที่เป็นตัวทำให้ดูเหมือนกับธูปนะคะ ดอกของต้นธูปฤาษีนะคะ จะมีลักษณะเป็นเชิงรถค่ะ มีสีน้ำตาล และดอกสีน้ำตาลนี่แหละค่ะ ที่เป็นตัวทำให้ดูแล้วเหมือนกับธูปนะคะ เขาก็เลยเรียกว่าต้นธูปฤาษีค่ะ และดอกของธูปฤาษีนะคะ ยังมีประโยชน์ในการช่วยดูดซับคราบน้ำมันในน้ำทะเลได้นะคะ โดยวิธีการนำดอกนะคะไปตากแห้ง หรือว่าอบให้แห้งนะคะ จากนั้นเขาก็จะแกะเอาเฉพาะดอกค่ะ ใส่ในถุงผ้า และถุงผ้านั้นก็จะมีรูเล็กๆนะคะ แล้วก็นำถุงผ้าที่มีดอกของธูปฤาษีนี่แหละค่ะ ไปซับเอาคราบน้ำมันที่มันลอยอยู่ตามทะเลนะคะ วิธีนี้ช่วยขจัดคราบน้ำมันได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ ส่วนประโยชน์ของใบนะคะ ใบก็สามารถที่จะนำไปจักสานได้ค่ะ และต้นธูปฤาษีนะคะ ยังมีประโยชน์ช่วยในการบำบัดน้ำเสียได้อีกด้วยค่ะ ส่วนสรรพคุณทางยาสมุนไพรนะคะ ต้นธูปฤาษีมีสรรพคุณช่วยขับปัสสาวะ ส่วนที่นำมาใช้นะคะ นั่นก็คือลำต้นแล้วก็รากค่ะ แล้วก็ต้นธูปฤาษีนะคะ ก็ยังเป็นยาช่วยเพิ่มปริมาณน้ำนมให้กับสตรีหลังคลอดอีกด้วยนะคะ ส่วนที่นำมาใช้ก็คือลำต้นค่ะ แล้วก็หน่อลำต้นที่อยู่ใต้น้ำด้วยนะคะ ซึ่งหน่ออ่อนของธูปฤาษีนี้นะคะ ก็คือเป็นลำต้นอ่อนที่แทงหน่อขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเจริญเติบโตเป็นอีกต้นใหม่นะคะ และท่านผู้ชมรู้ไหมคะว่า หน่ออ่อนของธูปฤาษีนี้นะคะ สามารถนำมารับประทานได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนำไปต้ม ไปผัด หรือว่ากินแบบสดๆก็ได้นะคะ และรสชาติของหน่ออ่อนธูปฤาษีนะคะ ก็จะมีรสชาติออกหวานแล้วก็กรอบอร่อยค่ะท่านผู้ชม และนี่ก็คือสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ของต้นธูปฤาษีนะคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องฮอยไทยอีสานด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ